สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปราง We Study Inter นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในหัวข้อว่าอย่าขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาก่อนที่จะดูคลิปนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยนิยมไปขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกากันเยอะมาก แล้วก็ถูกปฏิเสธกันเยอะมากใช่ไหมคะ ทีเนี้ยวันนี้ปรางอยากออกมาพูดนะคะ ในเทอมของการว่าเราจะต้องดูเรื่องอะไรก่อนก่อนที่เราจะไปขอนะคะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปขอ แล้วก็ปรางพบว่าคนไทยอะค่ะ โดยเฉพาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะโดนหลอกกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ขอคำปรึกษาเข้ามากับปรางเยอะมาก เช่นเออวีซ่าเนี่ยคือส่งเอกสารไปได้เลยใช่ไหมไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหมและวีซ่าเนี่ยส่งมาทางไลน์ใช่ไหมซึ่งเขาโดนหลอกกันเป็นแบบโหทั้งตำบลนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วเนาะสำหรับเคสแบบนี้นะคะ ก็ครั้งนี้ที่ปรางมาพูดถึงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ที่อาจจะขอวีซ่าด้วยตัวเองหรือว่าขอผ่านเอเจนต์นะคะ มาพิจารณาก่อนเนาะก่อนที่จะขอวีซ่าว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่เพียงพอหรือเปล่านะคะ ที่จะไปขอคุณสมบัตินี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันจริงๆมีสามข้อด้วยกันนะคะสามข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยนะก็คือวัตถุประสงค์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปรางรู้ว่าหลายๆคนมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปเนาะไม่ว่าจะวัตถุประสงค์อะไรก็ตามนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าวัตถุประสงค์ที่ถูกต้องตามเกณฑ์ของวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ นั่นคือวัตถุประสงค์อะไร อย่างแรกเลยหลายๆคนอาจจะบอกว่า ไปเยี่ยมแฟนอ่าอันนี้ฮอตฮิตมาก ไปเยี่ยมแฟนหรือว่า ว่าที่สามีในอนาคตหรืออะไรก็ตามนะคะ อันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากมากๆ ถามว่ามันยากยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะให้เขาเป็นสปอนเซอร์เราถูกไหมคะ ว่าเขาจะ support ทุกอย่างเขามีจดหมายอะไรทุกอย่างมาอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ถูกวัตถุประสงค์ของวีซ่านะคะ การที่สถานทูตออกวีซ่าท่องเที่ยวให้นั้นเนี่ยนั่นคือการที่เขาอยากให้เราคนไทยไปใช้เงินที่ประเทศเขานะคะ ไปเที่ยวไปกินไปใช้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้เราไปพึ่งคนประเทศเขานะคะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน ถ้าคุณอยากไปประเภทนั้นก็คือคุณขอ เค วัน ไปเลยนะคะ คู่มั่นไปเลย อันนั้นก็คือจบ แต่ถ้าคุณจะต้องให้เขา อยากไปเยี่ยมเขาจริงๆ เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันมากมายขนาดนั้น แนะนำว่าให้รับรองตัวเองก็คือว่าเป็นสปอนเซอร์ตัวเองทำสถานะตัวเองให้ดีนะคะ อันนั้นน่ะมันมี make sense สุดเนาะว่าเราไปเนี่ยเราไม่ได้ไปพึ่งพาใครเราไปเยี่ยมเพื่อนเราไปเยี่ยมแฟนก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยรับรองตัวเองได้เรามีเงินที่จะไปเที่ยวไปกินนะคะ อันนี้สำคัญเนาะอันที่สองเลยเยี่ยมญาตินะคะ หลายๆคนถามว่าเออเยี่ยมญาติได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันมีญาติอยู่ อันเนี้ยจะบอกเลยว่ามันสุ่มเสี่ยงนิดนึงอ่ะนี่พูดความจริง สุ่มเสี่ยงนิดนึงเพราะเราไม่รู้หรอกว่าญาติคนนั้นหรือญาติห่างๆของเราเนี่ย เขาสถานะเป็นยังไง นะคะ ก่อนหน้านั้นเขาประวัติเขาเป็นยังไง เราไม่รู้เขาโดดมาหรือเปล่า แล้วสถานะเขาเลยเป็น citizen หลังจากนั้นหรืออะไรยังไงเนาะเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย มันมีส่วนของการเปิดร้านอาหารด้วยจ่ายภาษีหรืออะไรก็ตามที่มันสุ่มเสี่ยงในการที่ว่าถ้าเขารับรองเราหรือว่ายิ่งเป็นสปอนเซอร์เราอะแล้วเราไปเที่ยวหาเขาโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยอย่างเงี้ยสถานทูตเขาก็จะมองในเทอมของว่าเฮ้ยเราจะไปช่วยญาติทำร้านอาหารหรือเปล่า จะไปเปลี่ยนประเภทวีซ่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันคือสุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเกิดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเขาเป็นนามสกุลเดียวกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย ก็อย่างที่บอกอมีเอกสารอะไรมาเรียบร้อย แต่ว่าก็แนะนำให้ เรา support ตัวเองนะคะ ก็คือมีเป็นสปอนเซอร์ตัวเองเนอะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วยตัวเองนะคะ ก็จะไปเยี่ยมญาติก็ ถามถามว่าอ้างอิงเขาได้ แต่ในการอยู่เนี่ยปรางแนะนำว่าเราควรจะไปอยู่ด้วยตัวเราเอง เช่นไปจองโรงแรมไปอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ไปพักกับญาตินะคะ อันเนี้ยมันคือการที่เราไปใช้เงินที่ประเทศเขานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าอ่าอันนี้มันถูกวัตถุประสงค์เนาะ อันนี้เคลียร์นะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นพวกอ่า ไปเที่ยว destination ต่างๆ คือจะไปเที่ยวจริงๆแล้ว อันเนี้ยก็แนะนำว่าให้เตรียมเอกสารหรือว่าเตรียมคลิปให้ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวเมืองที่แบบโอ้โหไม่มีใครรู้จักเลย แล้วเป็นเมืองที่แบบมันไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็อาจจะสงสัยได้ว่าเอ้ยแปลกหรือเปล่าทำไมคุณถึงไปเมืองนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเออถ้าเราจะไปเมืองนั้นจริงๆเนี่ยเราไปเพื่ออะไร มีงานมหกรรมอะไรหรือเปล่าที่เราสนใจหรือว่าไปยังไงไปทำไมไปกี่วันอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ไปเที่ยวจริงๆเนาะ อันสุดท้ายก็คือไปกับพวกห้างร้านบริษัท เช่นมีบริษัทที่ต่างประเทศมาเชิญเราหรือว่าอาจจะ ให้เราไปรับรางวัลหรืออะไรก็ตาม อันนี้ถ้าเขามีจดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะค่อนข้างง่ายนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็คือต้องมีเงินที่จะโชว์ไปด้วยว่าเฮ้ยโอเค เราพอมีเงินนะ ไม่ใช่ให้เขา support อย่างเดียวที่จะไปที่นั่นนะคะ อ่าต่อมานะคะ อันที่สองเลยก็คือเรื่องสถานะเรานะคะ หลายๆคนถามมาแล้วว่าสถานะต้องเป็นยังไงล่ะ จากประสบการณ์ปรางเนาะซึ่งปรางก่อนหน้านี้ปรางทำคลิปไปประมาณห้าปีที่แล้ว แล้วก็คนดูเป็นแบบ สองสาม หมื่นคนเลย ก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้ให้ความรู้หรือว่าได้ให้อะไรที่แบบว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะในการขอวีซ่านะคะ แต่ครั้งนี้มาสรุปอีกทีหนึ่งสถานะเรานะคะ คือเราเป็นใครต้องตอบให้ได้ก่อน เราเป็นใครในในทีนี้ก็หมายถึงว่าเราทำงานอะไรอยู่ หรือว่าเราเป็นนักเรียนนะคะ เรียนอะไรอยู่ แล้วเรามีเงินเดือนหรือเปล่า มีเงินเดือนเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดไม่มีเงินเดือนใครเป็นสปอนเซอร์ สปอนเซอร์มีเงินเดือนหรือเปล่า มีเงินเดือนเท่าไหร่ นะคะสำคัญ แล้วก็ต่อมาก็คือมีเงินเก็บหรือเปล่า มีเงินเก็บเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าตัวสปอนเซอร์นะคะ คำถามยอดฮิตคือ แล้วควรมีเท่าไหร่คะ จะบอกเลยว่าไปอเมริกาทั้งทีนะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไปกันสอง week ขึ้นนะคะ โดยประมาณหรือบางคนอาจจะเจ็ดวันถึงยี่ถึงยี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆเลยใช้เงินอย่างน้อยก็เป็นแสนนะคะ ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเงินในบัญชีเราจะมีแบบเฮ้ยมีอยู่ห้าหมื่นอย่างเงี้ย ค่าตั๋วเครื่องบิน <laughs> ก็ก็เกือบสามสี่หมื่นแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรมีในบัญชีก็อย่างน้อยสองสามแสนนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยโอเคเราอ่ะมีเงินในบัญชีนะ ไม่ใช่ว่าโหเราไม่มีเลยแล้วเราจะไปได้ยังไงถูกไหมคะ ถ้าเราเป็นสปอนเซอร์ตัวเอง หรือบางคนให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้ญาติ ลุงป้าน้าอาเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะเราเป็นนักเรียนอยู่ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่า เขามีเงินแค่นี้แล้วสปอนเซอร์เราเช่นเช่นเขามีอยู่สองแสนแล้วเขาบอกว่าเขาสปอนเซอร์เรา อันเนี้ยแล้วเขาไม่ใช้ส่วนตัวเขาหรอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานทูตเขามองได้หลายแง่เนาะ การที่จะสัมภาษณ์สถานทูตอเมริกานะคะ ความตื่นเต้นและความยากก็คือว่าเวลาที่เราสัมภาษณ์กับ สถานทูตนะว่าเขาจะถามอะไรเรา แล้วเขาจะเชื่อในสิ่งที่เราตอบหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงยังไงเราก็ตอบได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเช็คสถานะเราก่อนเนาะ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะคะ สถานะเราเอง แล้วก็เรื่องของเงินเดือนอ่าเรื่องของเงินเดือนเพิ่มเติมนิดนึง หลายคนถามมาว่าแล้วต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะคะ เงินเดือนนะคะถ้าเรามีอย่างเช่นเราเงินเดือนหมื่นสองอย่างนี้สมมุตินะ แล้วเราแบบอาอาจจะมีบัญชีประมาณสองแสนอ่ะเงินเดือนหมื่นสองมีบัญชีสองแสนไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าคุณมีเงินเดือนเดือนละหมื่นสองหรือหมื่นห้าอะแล้วคุณจะไปอเมริกาโดยที่คุณไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย แล้วคุณจะไปอเมริกา มันแปลกถูกไหมคะ มันแปลกแล้วก็เงินแค่นี้ในเมืองไทยเรายังใช้เกือบไม่พอ อันนี้พูดตามตรง แล้วเราจะไปเที่ยวอเมริกาโดยใช้เงินทั้งหมดที่เราเก็บมาสองแสนบาท มันใช่หรือเปล่า เขาอาจจะมีคำถามคำถามนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัดระวังนิดนึงอ่ะควรจะมีอย่างน้อยก็เงินเดือนก็สามสี่หมื่นขึ้นอะไรเงี้ยมันถึงจะ make sense กว่าในเหตุและผลนะ ที่ว่าโอเคเงินเดือนเรามาเท่านี้เราถึงเออไปเที่ยวต่างประเทศไปใช้เงินทริปหนึ่งเป็นแสนอย่างเงี้ยเราไม่ได้กระทบอะไรถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเงินเดือนยังน้อยอยู่อะไรเงี้ย อันนี้มันอาจจะส่งผลให้เขาคิดถึงว่าเราอาจจะไปเปลี่ยนสถานะหรือไปโดดได้นะคะ โดยไปทำงานที่นู่นได้ อันนี้สำคัญ อันที่สามนะคะ หลายๆ คนมองข้ามไปคือประวัติการท่องเที่ยวนะคะสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่แทบจะตรงข้ามกับเราไกลมาก ดังนั้นเนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณคิดมาว่าโอเค ฉันจะไปเที่ยวอเมริกา โดยที่คุณพาสปอร์ตขาวเลยไม่เคยไปไหนเลย อย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไปแบบสิงคโปร์ฮ่องกงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เคยได้ไปนอกเหนือจาก เอเชียใช่ไหมคะ อันนี้มันก็ทำให้เขาฉุกคิดได้ว่า เอ้ย แล้วทำไมอยู่ดีคุณถึงไปอเมริกา แต่ถ้าเกิดคุณมีทุกอย่าง support เพียงพออ่ะ มันก็อาจจะ make sense สำหรับสถานทูตที่เขาสัมภาษณ์เรานะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีในส่วนของการตัดสินใจของเขานะ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่สำคัญนะคะ ว่าคุณพาสปอร์ตขาวหรือเคยไม่เคยเดินทางไปไหนเลยเนี่ย อันเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ให้เราได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันเคยเดินทางไปหมดแล้ว ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือว่าไปยุโรปมาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะง่ายขึ้น สังเกตเลย มันจะง่ายขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเราเคยเดินทางไปแล้ว เราไปเที่ยวจริงๆ เราเที่ยวแล้วเราก็กลับมาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นเหมือน ข้อได้เปรียบเนาะของคนที่เคยเดินทางมาก่อนแล้วนะคะสำหรับ สาม ข้อนี้นะคะ ก็ถือว่าสำคัญมาก อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เราจะคิดว่าเราอยากจะทำวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาไปอเมริกาเนี่ย เรามาดูก่อนว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติเพียงพอหรือเปล่าใน สาม ข้อนี้นะคะ ถ้าเพียงพอถ้ารู้สึกว่าโอเค เข้าล็อกตามตัวอย่างทุกอย่างเนี่ย ดำเนินการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นดำเนินการกับเอเจนต์เองหรือว่าทำเองก็ตามนะคะ ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะทำเองเนาะก็สามารถเข้าไปดูคลิปปลังได้ เดี๋ยวปลังจะส่งลิงก์ไปใส่ลิงก์ไปนะคะในคอมเมนต์นี้ เพราะว่าเป็นคลิปที่ปังสอนทำตั้งแต่ต้นเลยนะคะในการกรอกในการทำทุกอย่างนะคะ หรือบางคนเอ้ยอาจจะทำไม่ได้ คุณปางอยากขอคำปรึกษาก็ติดต่อมาได้ที่ We Study Inter นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ